วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีกันค่ะ
อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี เป็นการบอกให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์ในช่วงเวลาที่กำหนด อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเท่ากับปริมาณสารผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นส่วนเวลา อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเท่ากับปริมาณสารตั้งต้นที่ลดลงส่วนเวลา
ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ หนึ่ง ความเข้มข้นของสารตั้งต้น ความเข้มข้นสูง การเกิดปฏิกิริยาเคมีสูง สอง พื้นที่ผิวสัมผัส พื้นที่ผิวสัมผัสสูง การเกิดปฏิกิริยาเคมีสูง สาม อุณหภูมิ อุณหภูมิสูง การเกิดปฏิกิริยาเคมีสูง สี่ ความดัน ความดันสูง การเกิดปฏิกิริยาเคมีสูง ห้า ตัวเร่งและตัวยับยั้งปฏิกิริยาเคมี ตัวเร่งปฏิกิริยาเคมี อี สอง ต่ำ การเกิดปฏิกิริยาเคมีสูง แล้วก็ตัวยับยั้งปฏิกิริยาเคมี อี สอง สูง การเกิดปฏิกิริยาเคมีก็จะต่ำนะคะ แล้วก็ข้อ หก ธรรมชาติของสารเช่นแก๊สทำปฏิกิริยากับแก๊สได้เร็วกว่าแก๊สทำปฏิกิริยากับสารที่มีสถานะต่างกันค่ะ
พลังงานกับการดำเนินไปของปฏิกิริยาเคมี ปริมาณสารตั้งต้น กับการดำเนินไปของปฏิกิริยาเคมี เมื่อเริ่มทดลอง ปริมาณของสารจะค่อยๆลดลงแล้วหมดไป การคายความร้อน เป็นปฏิกิริยาที่มีการถ่ายเทพลังงานจากระบบไปสู่สิ่งแวดล้อม ทำให้มีอุณหภูมิสูงขึ้น ผลิตภัณฑ์น้อยกว่าการตั้งต้น การดูดความร้อน เป็นปฏิกิริยาที่มีการถ่ายเทพลังงานจากสิ่งแวดล้อมสู่ระบบ อุณหภูมิลดลง ผลิตภัณฑ์มากกว่าสารตั้งต้น
จากกราฟจะเห็นว่าสารตั้งต้นมีพลังงานเท่ากับ อี หนึ่ง และผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเท่ากับ อี สาม เนื่องจากผลิตภัณฑ์พลังงานต่ำกว่าสารตั้งต้น จึงต้องคายพลังงานออกมามีค่าเท่ากับ อี สาม ลบ อี หนึ่ง เท่ากับ ลบเดลต้า อี ส่วนการดูดความร้อนจากกราฟจะเห็นว่าสารตั้งต้นมีพลังงานเท่ากับ อี หนึ่ง และผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมีพลังงานเท่ากับ อี สาม ซึ่งมีค่าสูงกว่า อี หนึ่ง ระบบจึงต้องดูดพลังงานเข้าไปมีค่าเท่ากับ อี สาม ลบ อี หนึ่ง เท่ากับบวกเดลต้า อี ปฏิกิริยานี้จึงเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน
อัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ย คือการคิดอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดปฏิกิริยา อัตราการเกิดปฏิกิริยาขณะใดขณะหนึ่ง คือการคิดหา ณ ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง อัตราการเกิดปฏิกิริยา ณ จุดเวลาหนึ่ง คือหา ณ จุดหนึ่ง ซึ่งหาจากกราฟ
เราจะมาทำข้อนี้นะคะ จงหาอัตราเร็วเฉลี่ยอัตราเร็วช่วง สามสิบถึงห้าสิบ อัตราเร็วณวินาทีที่ ยี่สิบห้า และ สี่สิบเจ็ด ค่ะ เราจะมาหา R เฉลี่ยกันอย่างแรกนะคะ R เฉลี่ย เท่ากับ ปริมาตร หารด้วยเวลา เท่ากับ หกสิบ หารด้วย ห้าสิบ ลบกับ ศูนย์ เท่ากับ หนึ่งจุดสอง แล้วก็เราจะมาหา R ที่ สามสิบ ถึง ห้าสิบ ค่ะ เท่ากับปริมาตร หารด้วยเวลา เท่ากับ หกสิบ ลบ ห้าสิบสาม หารด้วย ห้าสิบ ลบ สามสิบ เท่ากับ เจ็ดส่วนยี่สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า เราไปทำกราฟกันต่อเลยค่ะ เราจะมาทำกราฟกันต่อเลยนะคะ อันนี้คือปริมาตร อันนี้คือเส้นเวลาค่ะ เราจะแบ่งเส้นให้เท่าๆกัน เราจะเขียนทีละสิบนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็ห้าสิบค่ะ สิบ ในเวลาศูนย์จะอยู่ปริมาตรศูนย์ค่ะ แล้วก็ในเวลาสิบจะอยู่ในปริมาตรที่ยี่สิบห้า ในเวลาที่ยี่สิบจะอยู่ในปริมาตรที่สี่สิบสี่ ในปริมาตรที่สามสิบ ในเวลาสามสิบจะอยู่ในปริมาตรที่ห้าสิบสามค่ะ ในเวลาที่สี่สิบจะอยู่ในปริมาตรที่ห้าสิบเก้า และในเวลาที่สี่และในเวลาที่ห้าสิบจะอยู่ในปริมาตรที่หกสิบ เรามาลากเส้นกันเลยค่ะ ค่ะ และในข้อนี้นะคะ หาวินาทีที่ยี่สิบห้าและสี่สิบเจ็ดค่ะ อันนี้คือวินาทีที่ยี่สิบห้า และอันนี้คือวินาทีวินาทีที่สี่สิบเจ็ด นี่ค่ะ เส้นนี้นะคะจะอยู่ที่ ห้าสิบ สี่สิบเจ็ด เส้นนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบสอง เส้นนี้จะอยู่ที่ หกสิบ เส้นนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะคะ เส้นนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบสอง เส้นนี้จะอยู่ที่ สี่สิบห้า เส้นนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด และเส้นนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เส้นนี้นะคะจะคือ y และเส้นนี้จะคือ x ค่ะ เรามาหาความชันกันเลยค่ะ เราจะมาหาความชันกันต่อเลยนะคะ ความชัน ที่ ยี่สิบห้า เท่ากับ สี่เหลี่ยม y หารสี่เหลี่ยม x เท่ากับ ห้าสิบสอง ลบ สี่สิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบแปด ลบ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ ห้า ส่วน เจ็ด เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ความชัน ที่ สี่สิบเจ็ด เท่ากับ หกสิบ ลบ ห้าสิบเก้า หารด้วย ห้าสิบสอง ลบ สี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งส่วนเจ็ด เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่
อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ เป็นการบอกให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารตั้งต้นค่ะ หรือผลิตภัณฑ์ ในช่วงเวลาที่กำหนดค่ะ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี R เท่ากับปริมาณสารผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นส่วนด้วยเวลา แล้วก็อัตราการเกิด ปฏิกิริยา R เท่ากับปริมาณสารตั้งต้นที่ลดลงส่วนด้วยเวลาค่ะ
สรุปความสัมพันธ์อันดับปฏิกิริยาและความเข้มข้น เมื่อเพิ่มความเข้มข้นเป็นสองเท่าของความเข้มข้นเริ่มต้น หนึ่ง ปฏิกิริยาอันดับหนึ่ง first order reaction เพิ่มอัตราเป็นสองเท่า สอง ปฏิกิริยาอันดับสอง second order reaction อัตราเพิ่มเป็นสี่เท่า สาม ปฏิกิริยาอันดับศูนย์ zero order reaction ไม่มีผลต่ออัตรา
ความแตกต่างระหว่างอัตรากับค่าคงที่อัตรา ค่าคงที่อัตราคือค่าคงที่หาได้จากการเปลี่ยนแปลงปฏิกิริยา เช่น หาได้จากการลดลงของความเข้มข้นของสารตั้งต้น อัตราและค่าคงที่อัตราจะมีหน่วยเดียวกันได้นั้นต้องเป็นปฏิกิริยาอันดับศูนย์เท่านั้น ปฏิกิริยาที่อันดับมากกว่าศูนย์ อัตราและค่าคงที่อัตราจะเป็นค่าประมาณที่หาได้จากการทดลองเท่านั้น เมื่อความเข้มข้นของสารตั้งต้นทั้งหมดเป็น หนึ่ง เอ็ม หน่วยของอัตราและค่าคงที่อัตราก็จะต่างกัน
การเร่งปฏิกิริยา ตัวเร่งปฏิกิริยา สารที่สามารถเพิ่มอัตราการเกิดปฏิกิริยา และตัวเร่งปฏิกิริยาเองจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีใดๆ เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยา โดยการที่ไปลดพลังงานกระตุ้นในการเกิดปฏิกิริยาให้ต่ำลง โดยการเปลี่ยนแปลงกลไกปฏิกิริยาเสียใหม่ ตัวเร่งปฏิกิริยาแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่ง ตัวเร่งเนื้อเดียว ประเภทที่สอง ตัวเร่งเนื้อผสมกับกลไกการเกิดปฏิกิริยาค่ะ
ลำดับในการหาค่าต่าง ๆ ทางจลศาสตร์สำหรับปฏิกิริยา พลอตความเข้มข้นต่าง ๆ กับเวลา หาความชัน กราฟที่เกิดเวลาเริ่มต้นของแต่ละชุดข้อมูล อัตราเริ่มต้น เปรียบเทียบอัตราเมื่อ เอ เปลี่ยนแต่ บี คงที่ แล้วการกระทำในทางกลับกัน อันดับปฏิกิริยา แทนที่อัตราเริ่มต้น ลำดับปฏิกิริยาและความเข้มข้นในรูปกฎอัตราทั่วไป ค่าคงที่อัตราและกฎอัตราจริง หาค่าเคที่ ค่าที ต่าง ๆ พลังงานกระตุ้น พลอตกราฟความเข้มข้นกับเวลา ใช้ความเข้มข้นโดยตรงหรือแบบ ไอ เอ็น หรือแบบที่เป็นส่วนกลับ แล้วหาอันดับ กฎอัตรา อินทิเกรต และครึ่งชีวิต จัดให้อยู่ในรูปสมการเส้นตรงและพลอตกราฟ ค่าคงที่อัตราและลำดับปฏิกิริยา หาค่าเคที่ทีต่าง ๆ พลังงานกระตุ้น
ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราของปฏิกิริยา หนึ่ง ตัวทำปฏิกิริยา ธาตุฮาโลเจนว่องไวต่อปฏิกิริยามาก ธาตุไฮโดรเจนจะเฉื่อยช้าไม่ค่อยมีปฏิกิริยากับสารใด สอง ความเข้มข้นของตัวทำปฏิกิริยา เมื่อเพิ่มความเข้มข้นตัวทำปฏิกิริยา ปฏิกิริยาจะเกิดความเร็วขึ้น สาม อุณหภูมิ การเพิ่มอุณหภูมิจะทำให้ปฏิกิริยาเร็วขึ้น สี่ ตัวเร่งปฏิกิริยา ตัวเร่งปฏิกิริยา คือสารเพิ่มอัตราการเกิดปฏิกิริยา โดยตัวเองไม่เปลี่ยนแปลง วงเล็บทางเคมีและปริมาณ เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยาความเข้มข้นของตัวทำปฏิกิริยาจะเปลี่ยนแปลง
แต่ความเข้มตัวเร่งปฏิกิริยาคงเดิม ห้า พื้นที่ผิวของตัวทำปฏิกิริยา
ทฤษฎีการชน ปฏิกิริยาเคมีจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออนุภาคของสารตั้งต้น มีการเคลื่อนที่ชนกัน โดยอนุภาคนั้นต้องมีทิศทางในการชนที่เหมาะสม และมีพลังงานจลน์สูง ซึ่งทำให้พลังงานจากการชนจะมีค่าสูงด้วย จึงจะเกิดการสลายและสร้างพันธะของสาร และเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ พลังงานก่อกัมมันต์เป็นพลังงานที่น้อยที่สุดที่เกิดจากการชนกันของอนุภาคของสารตั้งต้น แล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมี สารเชิงก่อกัมมันต์เป็นสารที่เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะในระหว่างที่สารตั้งต้นกำลังจะเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งสารเชิงซ้อนกัมมันต์นี้จะสลายให้สารผลิตภัณฑ์ต่อไป สภาวะแทรนซิชันเป็นสภาวะที่ไม่เสถียรของสารเชิงซ้อนกัมมันต์ เนื่องจากขณะนั้นสารเชิงซ้อนกัมมันต์มีมีพลังงานสูงมาก
เราจะมาทำข้อนี้กันนะคะ ปฏิกิริยา สอง เอ็น โอ บวก ซี แอล กำลังสอง เท่ากับ สอง เอ็น โอ ซี แอล ได้ผลการทดลองดังนี้ค่ะ การทดลองที่หนึ่งนะคะ เพิ่มความเข้มข้น เอ็น โอ เป็นสามเท่า อัตราการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มเป็นสามเท่าเหมือนกันค่ะ การทดลองที่สองนะคะ ซี แอล สอง เป็นสองเท่า อัตราการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มเป็นสี่เท่า การทดลองที่สาม เพิ่มความเข้มข้น เอ็น โอ และ ซี แอล สอง เป็นอย่างละสามเท่า อัตราการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มเป็นยี่สิบเจ็ดเท่า จากการทดลองได้กดอัตราของปฏิกิริยาเป็น K วงเล็บ เอ็น โอ ยกกำลัง x วงเล็บ ซี แอล สอง ยกกำลัง y ถ้า k เท่ากับหนึ่ง และความเข้มข้นของ เอ็น โอ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า โมล ดี เอ็ม กำลังสาม และ ซี แอล กำลังสอง ความเข้มข้นเท่ากับ ศูนย์จุดแปด โมลต่อ ดี เอ็ม กำลังสาม ค่า x และ y และอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีมีเท่าใด R เท่ากับ หนึ่ง วงเล็บ เอ็น โอ วงเล็บปิดกำลังหนึ่ง ซี แอล สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง R เท่ากับ หนึ่ง วงเล็บ ศูนย์ จุดห้า ยกกำลังหนึ่ง วงเล็บ ศูนย์จุดแปด ทั้งหมดยกกำลังสอง R เท่ากับ ศูนย์จุดสามสอง โมลต่อ ซี แอล กำลังสาม ดังนั้นนะคะ ค่า x เท่ากับหนึ่ง ดังนั้นค่า x เท่ากับหนึ่ง และค่า y เท่ากับหนึ่ง อันนี้เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ